มาต่อกันใน part ที่ 2 ค่ะเด็กๆตะลุยโจทย์โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 13 ถามว่าลักษณะนามข้อใดใช้ผิด ไม่ถูกต้องนะคะมาดูกันเลยในข้อแรกนะคะ เขาสามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขของหน่วยงานได้ครบทุกข้อ หนูขีดคำว่าเงื่อนไขนะคะ แล้วก็คำว่าข้อ ข้อ 2 ค่ะ นักวิชาการเสนอข้อคิดเห็นไว้ในบทสรุปของรายงานหลายประการ ขีดเส้นใต้คำว่าข้อคิดเห็นนะคะ แล้วก็คำว่าประการ ข้อ 3 ค่ะ รัฐบาลมีปัญหาเร่งด่วนที่ต้องรีบแก้ไขหลายเรื่อง ขีดคำว่าปัญหานะคะ แล้วก็เรื่อง ข้อที่ 4 ค่ะ คณะกรรมการกำลังพิจารณาคำขวัญที่ส่งประกวด 50 บท ขีดคำว่าคำขวัญกับคำว่าบท พิจารณาแล้วได้คำตอบคือข้อที่ 4 จ้า ทำไมนะคะคำขวัญเราจะไม่เรียกเป็นบท ถ้าบทเราจะใช้กับพวกบทความ บทร้อยกรองบทกลอนนะคะ แต่ถ้าเป็นคำขวัญเราจะใช้คำว่าคำขวัญเลยค่ะคำขวัญ50คำขวัญ ได้แล้วนะ ข้อที่ 14 ค่ะ ถามว่า ข้อความต่อไปนี้มีบุพบทและสันธานกี่คำนะคะ เทคนิคชี้ให้เลย ข้อสอบชอบออกเรื่องคำนามคำกริยาบุพบทและสันธานมากๆ บุพบทคืออะไรน้องดูนะคะ บุพบทก็คือคำที่เชื่อมคำในประโยค เช่นกับแก่แด่ต่อ สันธานคือเชื่อมประโยคกับประโยค เช่นและหรือแต่เพราะสรุปเลยนะคะ สันธานเชื่อมประโยคบุพบทเชื่อมคำแล้วเขาจะให้น้องเนี่ยหาหรือเอาคำที่ให้มาไปเติมให้ถูกต้องและเหมาะสม เพราะฉะนั้นไปดูเพิ่มออกประจำนะคะจากข้อความเดี๋ยวพี่จะอ่านให้นะคะ คนไทยสมัยโลกาภิวัตน์ได้เปรียบคนไทยรุ่นก่อนในด้านที่มีความรู้กว้างขวาง เพราะสามารถแสวงหาความรู้ได้จากแหล่งต่างๆ ทั้งหนังสือวิทยุโทรทัศน์และคอมพิวเตอร์ หาอะไรง่ายสุดสันธานหาก่อนเชื่อมประโยคกับประโยคนะคะ ตรงนี้เจอยังคะกี่คำมีคำว่าเพราะวงไว้เลย เพราะเป็นเหตุเป็นผลอะไรอีกคะ ทั้งคำที่2และมีอีกไหมมีคือคำว่าและคำที่3เพราะฉะนั้นสันธานมีทั้งหมด3คำตัดช้อยที่3กับ4ทิ้งก่อน บุพบทกี่คำมาดูนะคะ บุพบทคือคำว่าในเห็นไหมบรรทัดแรกนะคะ รุ่นก่อนในเนี่ยคำนี้ในนะคะ อะไรอีกคำว่าบรรทัดที่2ค่ะ ตรงนี้คำว่าจากนะคะคำว่าจาก ในกับจาก เพราะฉะนั้นตอบเลยคือข้อที่2ค่ะ บุพบท2คำสันธาน3คำนะคะ ต่อกันในข้อที่ 15 นะคะ ข้อใดใช้คำถูกต้อง เธอนะคะ ได้รับคำชมว่าทำงานเก่งมากจนใครๆต้องยกมือให้ เอาขีดคำว่ายกมือเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ การแสดงดนตรีนะคะ กว่าจะยกเลิกก็เกือบ2 ทุ่มขีดคำว่ายกเลิกนะคะ ข้อที่ 3 ผู้มีรายได้ต่ำได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีขีดคำว่ายกเว้นนะคะ ข้อที่ 4 ผู้ต้องขังมีความประพฤติดีจะได้รับการยกโทษลงครึ่งหนึ่ง ขีดคำว่ายกโทษกับคำว่าครึ่งหนึ่งอ้าวนะคะ มาดูข้อแรกค่ะ หนูเก่งมากเลยอะสอบได้ที่หนึ่งหูหนูเก่งมากพี่ต้องทำไมคะ ยกนิ้วหูเยี่ยมสุดๆเลิศยกนิ้วค่ะ ไม่ใช่ยกมือ ข้อที่ 2 ค่ะ การแสดงดนตรีแสดงไปยังคะ แสดงไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่าเลิก เพราะนั้นตัดคำว่ายกทิ้งเหลือเลิกคำเดียว ข้อที่ 4 ค่ะคำว่ายกโทษเปลี่ยนเป็นลดโทษ ครึ่งหนึ่งภาษากฎหมายจะไม่ใช้ จะใช้คำว่ากึ่งหนึ่งนะคะ ตอบข้อ 3 ค่ะ งดเว้นก็คือยกเว้นเลยไม่ต้องเสียภาษีแล้ว ข้อต่อไปค่ะ 16 ถามว่าข้อใดใช้คำฟุ่มเฟือย ข้อที่ 1 ทหารในขบวนสวนสนามเดินอกผายไหล่ผึ่ง ข้อที่ 2 ค่ะ คุณยายขอให้ฉันกับญาติที่บุกรุกที่ดินเลิกแล้วต่อกัน ข้อที่ 3 ค่ะ ฉันต้องทนฟังเขาชี้แจงเหตุผลแม้จะไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ข้อ 4 ค่ะ พ่อแม่ชื่นชมปิติยินดี ที่ลูกสาวสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกได้ยังคะ ข้อที่ 4 เก่งมากเห็นไหม ชื่นชมปิติยินดี ถามหน่อย ถ้าหนูสอบได้เนี่ย O-NET แบบที่หนึ่งของประเทศแม่จะใช้ไหมแบบโอ้แม่มีความรู้สึกปิติยินดีปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนักแล โนค่ะเวิร์นเวอร์คำใดคำหนึ่งพอแล้ว ไป ข้อที่ 17 ข้อที่ 17 ถามว่าข้อใดใช้ภาษากำกวม ข้อ 1 ค่ะ พวงมาลัยแบบนี้แม่ค้าขายฉันพวงละ 10 บาท ข้อที่ 2 ค่ะก๋วยเตี๋ยวปลาแบบโบราณในซอยนี้มีหลายร้าน โอ้โหหิวเลยเนี่ย ข้อ 3 ค่ะ คนขับรถถูกสั่งพักงานฐานละเลยหน้าที่ และข้อ 4 ค่ะ เด็กข้างบ้านวิ่งชนฉันหกล้มปากแตก ติ๊กตอกติ๊กตอก 1 2 3 ตอบข้อที่ 4 นะคะ ความหมายแรกนะคะคืออะไร ความหมายแรกตรงนี้ก็คือเด็กวิ่งมาชนฉันแล้วเด็กล้มปากแตกนี่คือความหมายที่1นะคะ ความหมายที่ 2 ก็คือเมื่อเด็กวิ่งมาชนฉันแล้วฉันล้มปากแตกนี่คือความหมายที่2นะคะ และข้อที่3นะคะ ความหมายที่ 3 คือเด็กวิ่งมาชนฉันและทั้งเด็กและฉันเนี่ยล้มปากแตกดูโอค่ะล้มทั้งคู่นะคะ ต่อกันเลยข้อที่ 8 จิ๊บจิ๊บเลยภาษาไทยนะคะเขาถามว่าจากข้อความนี้ส่วนใดใช้ภาษาต่างระดับวงไว้เลยนะคะตรงนี้พี่ใส่สีแดงให้แล้วนะคะต่างระดับจากข้ออื่นง่ายๆน้องนึกถึงอะไรคะภาษาพูดกับภาษาเขียนแค่นั้นเองอ่ะส่วนแรกค่ะสัตว์หลายชนิดมีประสาทสัมผัสพิเศษที่สามารถรับรู้ภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้ ข้อที่ 2 ฝูงมดที่กรูเกลียวกันขึ้นมาจากบนพื้นดินบอกให้เรารู้ว่าฝนจะตกหนักในไม่ช้านี้ ฝูงมดกรูเกลียวเห็นไหมคะในไม่ช้านี้เนี่ยเรารู้ว่าเนี่ยภาษาพูดค่ะข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าฝูงแมลงสาบพากันไต่ออกมาจากที่ซ่อนวิ่งพล่านไปในทุกทิศทุกทางเห็นไหมคะวิ่งพล่าน ไต่ออกมาจากเนี่ยภาษาพูดข้อ 4 ค่ะเป็นสัญญาณว่าจะมีพายุและฝนฟ้าคะนองตามมาแน่ๆเห็นไหมคำว่าฝนฟ้าคะนองแน่ๆเนี่ยภาษาพวกนี้จะเป็นภาษาพูดนะคะหรือคำที่ลงท้ายอีกด้วยนะนะคะครับค่ะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะคำลงท้ายทั้งหลายจะเป็นภาษาพูดนะคะเพราะฉะนั้นตอบได้เลยคือส่วนที่ 1 ค่ะคือภาษาเขียนนะคะดูดีมีชาติตระกูลที่สุดไป ใกล้แล้ว ข้อที่ 19 นะคะข้อใดไม่ใช่สำนวนต่างประเทศสำนวนต่างประเทศพี่ให้สูตรไปนะคะถ้าขึ้นต้นด้วยว่าทำในให้มี4คำนะคะคูณด้วยการความ ทำการทำความให้การให้ความในการในความมีการมีความ4คำนี้คูณการกับความนะคะน้องเจอปั๊บตอบได้เลยนั่นคือสำนวนต่างประเทศนะคะอ่ะเรามาดูแนวข้อสอบนะคะดูช้อยกันข้อแรกในสภาวะปัจจุบันพบว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบที่ปรากฏในกลุ่มคนอายุ 35-40 ปีมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปีข้อที่ 2 โรคหลอดเลือดหัวใจตีบจึงไม่ได้เป็นโรคที่เกิดแก่ผู้สูงอายุอีกต่อไปข้อที่ 3 ค่ะในกรณีของหลอดเลือดหัวใจที่ตีบไม่มากเราอาจไม่รู้สึกอาการใดๆเลยและสุดท้ายนะคะบ่อยครั้งที่อาการต่างๆจะเกิดขึ้นต่อเมื่อหลอดเลือดหัวใจตีบสูงกว่า 70% ขึ้นตัดช้อยไหนทิ้งแน่ๆนะคะ ข้อที่ 3 ในกรณีของเนี่ยเห็นไหมส่วนขยายมาอยู่ข้างหน้าประโยคนะคะข้อที่ 4 บ่อยครั้งที่นี่แหละนะคะส่วนขยายมาอยู่ต้นประโยคเหลือ 1 กับ 2 ตอบข้อที่ 2 ค่ะอ่ะข้อที่ 1 ผิดตรงไหนข้อที่ 1 ผิดตรงนี้นะคะไอ้คำว่าที่ปรากฏเนี่ยภาษาต่างประเทศ ข้อที่ 20 นะคะถามว่าข้อใดเป็นราชาศัพท์นะคะใช้คำกริยาที่วงเล็บอยู่ได้ถูกต้องตามลำดับค่ะวงเล็บมีคำว่าอะไรนะคะถ้าน้องเจอแบบนี้โจทย์มาแบบนี้ไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งข้อความถูกไหมคะเสียเวลาดูไปเลยค่ะคำกริยาที่เป็นราชาศัพท์ในวงเล็บคือคำว่าดูคำว่าทักทาย มา คำว่าดูทอดพระเนตรหรือทรงทอดพระเนตร ทักทายจะใช้คำว่าทักทายหรือพระราชปฏิสันถานข้อไหนดีอ่ะน้องจดสูตรนะคะ ห้ามเติมทรงกับคำต่อไปนี้นะคะห้ามเด็ดขาดเสด็จตรัสโปรดเสวยพระราชทานประทานทอดพระเนตรบรรทมประทับ เพราะฉะนั้นตัดช้อยทิ้งไปเลยคือข้อที่1และ 2ทอดพระเนตรไปเลยตัดช้อยได้แล้วทักทายจะใช้คำว่า ข้อที่3ค่ะนะคะทรงพระราชปฏิสันถานนะคะข้อที่4ผิดคำว่าราชะถ้าบอกว่ามีพระราชปฏิสันถานใช้ได้เลยนะคะแต่ข้อ4ไม่มีคำว่าราชะนะคะกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสูงสุดต้องใช้พระราชปฏิสันถาน 21 ค่ะ มาหลักภาษาไทยข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำนวนออกประจำที่จะเป็นบทความมาและให้น้องเอาสำนวนไปเติมหน้าที่ของน้องคือไปดูไปอ่านสำนวนไทยและดูความหมาย อ่ะเขาถามว่าพวกเราเนี่ยทำรายงานกันแทบตายส่วนเธอไม่ช่วยอะไรเลยแต่อยู่ๆจะมาจุดจุดจุดขอลงชื่อในกลุ่มกับเราได้ยังไงล่ะอ้าว1ค่ะคำว่าชุบมือเปิบ2นะคะตกกระไดพลอยโจร3เก็บดอกไม้ร่วมต้นหรือ4เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเธอไม่ช่วยแต่เธอจะมาทำไม ชุบมือเปิบเก่งมากนะคะก็คือมาโอ้เป็นตายอยู่มาคว้ามาเสนอหน้าเอาผลงานเลยนะ ข้อ2ค่ะตกกระไดพลอยโจรแปลว่าอะไรก็คือเหมือนเราซวยไปด้วยอะนะคะ ข้อที่3ค่ะเก็บดอกไม้ร่วมต้นสำนวนแบบคู่รักทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะข้อที่4เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคือเก็บเล็กผสมน้อย ได้แนวแล้วนะไปดูเพิ่มนะคะออกประจำเรื่องสำนวนไทยสุดท้ายนะคะมาต่อกันใน part ที่5นะคะเรื่องวรรณกรรมและวรรณคดีไทยนะคะข้อที่22ค่ะในข้อนี้จะเป็นในเรื่องของโวหาร นะคะโวหารที่ออกประจำนะคะจะมีตรงนี้ค่ะน้องเห็นภาพนะคะบรรยายพรรณนาอธิบายและอุปมาที่ออกข้อสอบบ่อยสำหรับม.6 อ้าวบรรยายคืออะไรนะคะจะบอกรายละเอียดเฉยๆใครทำอะไรที่ไหนอย่างเช่นน้องอ่านข้อสอบน้องอ่านหนังสือก็คือเรารู้อ่านแล้วเข้าใจแค่นั้นแต่ถ้าเป็นพรรณนาต่างกับบรรยายตรงที่ว่านอกจากใครทำอะไรที่ไหนแล้วมันจะเกิด feeling อารมณ์ความรู้สึกอย่างเช่นน้องอ่านนวนิยายอ่านหนังสือตัวหนังสือแล้วน้องร้องไห้น้ำตาไหลพราก นะคะเกิดอารมณ์ความรู้สึกไปด้วยนะคะอธิบายคือในส่วนของการนิยามศัพท์ การชี้แจงลำดับขั้นตอนเช่นการทำอาหาร1 2 3 4นะคะเป็นต้นนะคะและสุดท้ายคือในส่วนของอุปมาโวหารก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองอ้าวเรามาดูกันเลยข้อนี้ถามว่าข้อไหนเป็นพรรณนาโวหารนะคะส่วนใหญ่ถ้าโจทย์ถามเรื่องพรรณนากับบรรยายเนี่ยเขาจะเอาช้อยมาหลอกกันเพราะน้องส่วนใหญ่จะแยกไม่ออกในเรื่องของบรรยายโวหารกับพรรณนาโวหารแต่เราจะแยกออกแล้วนะคะถ้าพรรณนาจะพูดในเรื่องอารมณ์ความรู้สึก อ้าวมาดูกันเลยนะคะข้อที่1ถามว่าฝนตกกระหน่ำจนไม่ลืมหูลืมตาเสื้อผ้าเปียกปอนเนบกับลำตัว เห็นภาพไหมคะเฮ้ยชัดอยู่นะพี่อ่ะไปดูข้ออื่นก่อนนะคะไฟฟ้าดับมืดตลอดแนวถนนนะคะเนื่องจากเสาไฟฟ้าเอียงล้มร่วม10ต้น ข้อ3กิ่งไม้หักเกลื่อนถนนหลายสายหลังจากพายุสงบลงและข้อ4รถยนต์จอดนิ่งอยู่หลายคันแล่นต่อไปไม่ได้ต้องรอให้พายุสงบก่อน ข้อไหนที่เห็น feeling ที่สุดคือข้อที่เก่งมากค่ะข้อที่1เห็นไหมง่ายไหม สุดท้าย23ค่ะจบแล้วท้ายที่สุดแล้วนะคะถามว่าข้อใดใช้บรรยายโวหารเมื่อกี้พรรณนาเอา choice บรรยายมาหลอกเพราะฉะนั้นบรรยายก็ต้องเอา choice พรรณนามาหลอกเช่นเดียวกันนะคะแยกให้ออกนะอารมณ์ความรู้สึกกับบอกเฉยๆบอกเล่าเฉยๆนะคะข้อที่1นักร้องประสานเสียงเปล่งเสียงพร้อมเพรียงกันเป็น3ระดับตามทำนองที่ฝึกฝนมาอย่างดีข้อ2เพลงเอกของรายการดังกระหึ่มก้องหอประชุมสะกดคนฟังให้เคลิบเคลิ้มนะคะข้อ3ค่ะเสียงเปียโนไล่เรียงขึ้นลงอย่างแจ่มใสชวนให้นึกถึงละอองน้ำที่โปรยปลาย ข้อ4ค่ะทำนองท่อนท้ายเบาหวิววูบไปจนคนฟังต้องกลั้นหายใจตามไปด้วยเป็นไงคะเอาตัดข้อไหนทิ้งก่อน3กับ4ใช่ไหม ข้อที่3เป็นไงคะเรียงขึ้นลงโอ้โหนึกถึงละอองน้ำนึกถึงอะไร เห็นอารมณ์ไหมได้อารมณ์ไหมfeeling มาเลยข้อที่4เป็นไงคะช่วงตอนท้ายเบาหวิวจนคนฟังต้อง กั้นใจตาม เห็นภาพเหลือ1กับ2ตอบข้อไหนคะบรรยายเฉยๆข้อไหนให้ feeling มากกว่าข้อที่2ใช่ไหมอันเนี้ย feeling นะคะคนฟังเคลิบเคลิ้มเคลิ้มกับเพลงนี้เพราะฉะนั้นเลยตอบข้อที่1ค่ะเก่งมากเป็นการบรรยายบอกรายละเอียดเหตุการณ์เฉยๆนะคะ เห็นไหม part แรกกับ part ที่2นะคะแนวข้อสอบในวันนี้ นะคะ ได้กันกี่ข้อ คนที่ได้มากก็ฝึกฝนต่อ คนที่ได้น้อยไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะเราเพิ่งมาติวเทคนิคแนวกันนะคะ เราไปฝึกทำต่อนะคะทำข้อสอบเรื่อยๆเยอะๆ พี่เชื่อว่าน้องหลายคนทำได้ ภาษาไทยไม่ยาก ภาษาไทยง่ายนิดเดียวนะคะ O-NET เสร็จเราแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้พี่นุขอลาไปก่อน สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ